ทหารและตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ควบคุมตัวนายสุรศักดิ์เนตรอ้นนายวิทยากองชัยและนายวัชระสุขศรีซึ่งเป็นสามในสี่ผู้ต้องหาลักลอบขนอาวุธสงครามและยาเสพติดจำนวนมากที่ซุกซ่อนในรถกระบะขณะจอดอยู่ในป่าละเมาะพื้นที่หมู่ สิบสาม ตำบลนางั่วอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์มาสอบสวนเพิ่มเติมหลังจากที่จับตัวได้เมื่อคืนนี้นะครับ พลตรีบรรเจิดฉางปูนทองผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองพลทหารม้าที่หนึ่งเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาเป็นขบวนการค้ายาเสพติดและสะสมอาวุธสงครามรายใหญ่ในพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ทางนี้จะเร่งจับกุมผู้ที่ยังหลบหนีอีกหนึ่งคนคือนายขจรศักดิ์กองชัยซึ่งเป็นหัวหน้าขบวนการ ส่วนที่ว่าการอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายผู้ประกอบกิจการระเบิดหินรายหนึ่งนำระเบิดไดนาไมต์จำนวน สองร้อยยี่สิบสอง แท่งและอุปกรณ์จุดระเบิดอีกจำนวนหนึ่งมามอบให้กับเจ้าหน้าที่หลังจากที่เกรงว่าจะละเมิดประกาศของคอสอชอเรื่องการครอบครองอาวุธสงครามและวัตถุระเบิด ส่วนความคืบหน้าการติดตามอาวุธปืนของขบวนการค้าอาวุธชาวจีนซึ่งถูกจับกุมเมื่อหลายวันก่อนนะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่สามารถยึดอาวุธสงครามและเครื่องกระสุนจำนวนหนึ่งที่ถูกนำมาทิ้งในตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีหลังจากได้รับแจ้งจากชาวจีนคนหนึ่งว่าได้รับติดต่อจากผู้ต้องหาให้นำห่อกระดาษขนาดใหญ่ไปทิ้งแต่เมื่อแกะออกดูก็พบว่าเป็นอาวุธสงครามจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ อาวุธที่พบในครั้งนี้ประกอบด้วยปืนนาก้าปืนไรเฟิลปืนพกสั้นกระสุนขนาดต่างๆกว่าห้าร้อยนัดรวมทั้งลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรและงาช้างขนาดใหญ่อีกหนึ่งกิ่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่จะขยายผลเพื่อจับขบวนการลักลอบค้าอาวุธชาวจีนกลุ่มนี้มาดำเนินคดีต่อไปครับ